สวัสดีครับสวัสดีครับพวกเราทีมนักแสดงจาก I Promise I Will Come Back นะครับผมต้นตาครับผมสุดเจ้งครับผมเต้ยดิค่ะผมเบสครับผมผมนั่นโดนครับวันนี้ How do you feel Oh Sanumama s น n u m a m a First time shooting a series in Thailand so nervous, but I feel really, ึกเรียลลี่รู้ส um, ึกโชคดีที i ได้มาเข้ o ร่วมงานนี้หวังว่าทุกคนครับผมเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยครับแบบอ่ได้ดูพร้อมกันทุกคนและเป็น EP แรกเลยครับตื่นเต้นมากๆเลยครับครับผมผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมเหมือนผู้ปกครองอ่ะ พี่โถนทำมาตั้งแต่ตอนท,นที่มันยังคงฟุ้งเป็นความฝันจนตอนนี้มันกลายเป็นโปรเจกต์จริงๆแล้วกำลังจะออกอากาศให้กับทุกคนได้ดูนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วการตื่นเต้นมากๆในขณะเดียวกันตอนนี้ไฟกำลังเดินทางมารถติดอยู่นู่นเรียบต่วนใจพี่โถนเนี่ยมันตุ๊บตุ๊บต่อมๆ,ๆ,ๆยังไงบอกไปถูกเหมือนกันครับผมเรียกว,ว่าอว่านเลยว่าไฟอว่านใช่ตลอดเะี้ยเวลาตั้งแต่ทำจนถึงตอนนี้พี่โถนยังนอนไม่หลับสักคืนเลยคืนนี้น่าจะเป็นคืนที่หลับสนิทเพราะอะไรรู้ปะ พี่โตนะออกอากาศ22 45นาทีเซ็นเ<า>ซอร์พี่โตผ่า <laughs> นวันนี้ตอน12นาฬิกาเหมืนอนโล่งเหมือนยกปูกอ,อก <c oughs> จะอกสปอยมีมีได้ดูมาบ้างแล้วได้นี่ก็ได้ดูมาบ้างแล้วครับผมทำรีแอคกันมาขอ,อสปอยันนอยนคนม่รับ EP แรกอะครับ โอ้โหวีดีแรกก็สนุกเลยครับเปิดมาผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยครับที่เห็นเลยชัดๆเลยคือภาพสวยมากครับภาพสวยมากมันจะมีแบบมุมสูงอะเบิร์ดไอวิวครับสามสองหนึ่งเปิดมาปุ๊บคิวนกบินคู่สวยมากแค่นี้ผมก็ประทับใจแล้วครับแล้วต้องบอกเลยว่าหนังไกลซีดครับหนังไกลเสิร์ฟหนังไกลเสิร์ฟมากเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับว่าหนังไกลเขาจะเสิร์ฟยังไงบ้างสนุกสนุกครับเป็นโมเมนต์ที่น่ารักก็รัก ผมก็ตื่นเต้นมากๆครับต้องบอกเลยว่าถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเนาะแล้วก็พวกเราก็รอคอยกันวันนี้ด้วยก็เป็นความตั้งใจที่ทุกคนตั้งใจทำง,งานมากๆครับก็วันนี้ดีใจครับแล้วก็วันนี้มีแฟนๆมาร่วมดูกับพวกเราด้วยก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับทำให้ถึงคาแรคเตอร์ของแต่ละคนเลยดีกว่าแบบเป็นงานโอเคโอเค I want to know ย n d กียร์คา a รคเตอร์วีเตอร์ไพร์เซอร์ซันเดีย So uh, Okay. Okay. Uh, I promise I'll come back. Uh, yes. Okay. okay. See you one? In I promise I'll come back. And Victor, uh he's like friendly and uh, like love freedom. And always wanna love adventure guy. And uh, actually just as you can see, Pusatai, uh Pusatai get, ah. but uh, we wanna show guy if you truly love someone. Even though your language is not really good, but love can solve any problem. Oh. Love is love. No yeah. difference. Okay, yeah. and yeah. you san? Lian? And San Liang, very kindness of guy and uh, I think a little bit cold but very gentleman. Do you know? No, no, <laughs> my, child, my child, no. <laughs> Like me, kindness of guy. Like Angel. Yeah I yeah, will different. โอเคครับอ่ะหนันไกลครับหนันไกลนะครับอ่าเป็นเจนทอมแมนครับผมก็หนันไกลเป็นอ่าหนุ่มบ้านๆนะครับที่อยู่กรุงเทพเป็นผู้ชายอบอุ่นนะครับก็อ่หนันไกลก็เป็นพระที่ศึกมาใหม่ก็จะมีความที่นิ่งสุดขมนะครับอ่าความรักของหนันไกลก็จะเป็นรักแท้รักจริงครับผมครับส่วนของพี่ตะโดนเชิญครับพี่ตะโดนครับส่วนของผมก็เล่นเป็นตัวละครหลักนะครับก็ ต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้รับรองอยากให้ทุกคนติดตามมากๆรับรองมีเซอร์ไพรส์แน่นอนรับรองทุกคนคาดไม่ถึงแน่ๆว่าเขาจะออกมาเติมเต็มความสัมนธ์กับใครหรือฟันผลความสัมนธ์กับใครนะครับครับผมส่วนของผมตัวละครของต้นแตนะฮะในเรื่องเนี่ยเป็นตัวเล่าเรื่องถึงเรื่องราวของชีวิถีชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะฮะที่จังหวัดแพร่แล้วก็ถ่ายทอดผ่านเส้นเรื่องของการรอคอยให้ทุกคนตกหลุมรักเมืองเล็กๆที่เรียบง่ายไปพร้อมๆกันครับ ทำทุอ<ช>กอย่างทำ<น>ทุกอย่างเลยนิ่นเมือช้าผูไปส่งอีพีหนึ่งที่ช่องมานะครับแล้วกลับมาที่ <beg it. S 1> นี่นี่เมื่อคืนมาปูเสือเนี่ยตั้งแต่ตีสามนะเอาเป็นว่าในเรื่องเนี้ยมีอะไรที่คนไม่ได้ทำเหลือแต่ตัดต่อทําเสียงช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าบ,บางทีผมแต่งตัวเองไปแล้วผมนับไปแล้วหนึ่ง <an> <S <s <ough> <S แล้วก็ถ่ายแค่นั้นเอ้ยถ่ายผมก็ถ่ายไปบ้างบางส่วนก็เกือบจะทาครบทุกอย่างแล้วจะมีความสุขครับดีใจมากๆครับ Okay. สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นความตั้งใจที่ผมอยากจะหนึ่งซัพพอร์ตความฝันของผมของเพื่อนๆของผมนะครับซัพพอร์ต JNJD ซัพพอร์ตเบสซัพพอร์ตทุกๆคนนะโดนวิกเตอร์หรือคน,นอื่นๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะลองดูซิว่าไอสิ่งที่เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร มันจะทรงพลังขนาดไหนถ้าผมสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้กับจังหวัดนอกจากผมจะช่วยนะครับผมที่จังหวัดแล้วก็ช่วยนอกจากจะช่วยความฝันผมแล้วเนี่ยผมก็ยังช่วยซัพพอร์ตจังหวัดนะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจเขาดีขึ้นอันนี้ไม่ได้แกล้งพูดไม่ได้เองดูหล่อนะแต่ผมอยากจะทาแบบนั้นจริงๆครับผมครับขออนุญาตนะครับผมขอเสริมนิดนึงของสุนโอนนะก็คือเรียกได้ว่าซีรีส์ววยเรื่องนี้เหมือนเป็น ้นแบบดีว่าครับเผื่อว่าจังหวัดอื่นๆมีกองที่อยากจะโชว์ครับเนาะจังหวัดอื่นมีมีการท่องเที่ยวที่น่าสนใจเนาะก็สามารถนําเรื่องของเทรนด์ซีรีส์วาหรือเกิร์ลเลิฟมานําเสนอได้ซึ่งผมว่ามองว่ามันดีมากเลยนะมันร่วมสมัยแล้วก็ในการนําเสนอวัฒนธรรมไทยไปสู่สายตาของชาวต่างชาติด้วยครับผมใช่ พี่ทําเยอะมากหมายถึงว่าใส่ดีเทลเข้าไปทั้งเสื้อผ้าทั้งอาหารการกินภาษาแล้วก็ใส่ทุกอย่างหมดเลยที่เป็นแบบวัตถุดิบให้ทุกคนได้แบบหลงรักจังหวัดแล้วก็หลงรักชีวิตเรียบง่ายของตัวละครไปพร้อมๆกันอีพีแรกทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วก็ตกหลุมรักครับผมแล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมอยากเสริมให้พี่ต๋อยเขาเป็นคนที่ใส่ใจมากๆเลยคืออย่างตอนอีพีแรกในสปอยได้ใช่ไหมครับผมครับเ,เงินเงินทอนะครับเงินอนว่าสิบเท่าไหร่นะ15บสิบห้าบาทสิบห้าบาทเขามีความหมายนะครับ ผมดูผมเอ๊ะเขาใส่ใจขนาดนี้เลยเหรอครับรดีเทลเล็กๆ,ๆน้อยๆ 15, 15บาท <ๆ S 2> เนี่ย <ๆ S 2> มาจากระยะห่างจากไทเปถึงแพร่2,283เอา2บวก2บวกแบวกเป็น15บาทแล้วทุกๆฉากที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่ต๋อจะให้เขาใส่ข้อความไปเลยว่าตำนานพระาธาตุตำนานถ้ำผานางคอยจังหวัดแพร่คำข,ขวัญว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูใน e ี1หนึ่งมาพร้อมกันทุกคนจะเห็นดีเทลเล็กๆน้อยๆที่เราใส่ไปครับผม ใช่ครับผมพี่โตยม,มีความฝันว่าเฮ้ยเราอยากจะมีแบบแบบแบบมีโอกาสแบบนี้ที่จังหวัดแต่อเอิญว่าจังหวัดผมเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับผมก็เลยอยากจะลองดูว่าเฮ้ยมีคนที่มีความฝันเหมือนเราหรือเปล่า<ส>ผมก็เลยเปิดแคสติ้งที่แพร่แล้ววันที่พี่โตนันเปิดปเปดแคสติ้งมีคนมาสามสี่ร้อยคนเลยจัคหัด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย<ม>ก็เลยคิดว่าเ<ม>ฮ้ยมีคนที่อยากจะเป็นดาราเหมือนเราอะ่ะเยอะมากนะพี่โอนก็เลยเชิญเพื่อนพี่โอนซึ่งเป็นหลานหม่อมน้อยเทวน,นทุชเทวคุณเป็นครูคสอน acting เนี่ยลงไปสอนให้กับน้องๆทุกๆคนแล้วหลังจากนั้นเอาน้องๆทุกๆคนเนี่ยมาเรียนรู้ว่า acting ค,คืออะไรแล้วก็เอาพวกเขาเนี่ยมา casting แ,แล้วก็ใส่บทบาทพวกเขาไปพวกเขาจะได้หนึ่งมีความฝันสองฝันของพี่โอนไปเสริมให้กับฝันของคนอื่นสร้างแรงบันดาลใจต่อไปอย่างครับครับ ใช่ครับผมที่แพร่มีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งชื่อว่าตำนานทั้งหานางคอยเป็นเจ้านางสูงสักไปหลงรักกับทาสผู้ต่ำต้อยเป็นทาสแปลกเสลี่ยงครับผมจนถุดท้ายแล้วกลายเป็นโศกนาฏกรรมของความรักเขาต้องรอคอยคนรักจนแข็งตายกลายเป็นหินแต่พี่ไม่ได้แตะผมไม่ได้แตะประเด็นของของของการรอคอยหรือตำนานของเขาแตะแค่ว่าเส้นเรื่องของการรอคอยคนนี้รอคนนี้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 ให้เป็นแบบเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องของการรอคอยครับ มากกว่านั้นเดี๋ยวขอให้รอดูในอีพีหนึ่งครับผมรอบรองว่าของเราไม่ใช่สารคดีการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนอยากให้ทุกคนเปิดใจเพราะทุกคนบอกว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการท่องเที่ยวมันเป็นอะไรอย่างนี้ผมขอให้ทุกคนเปิดใจแล้วลองดูอีพีหนึ่งของเราครับผมคิดว่าน่าจะครบรถครับครับผมคิดว่านะครับน่าจะเดือดขึ้นเรื่อยๆครับเผ็ดแล้วครับ ลองดูลองดูแล้วกันยังไม่กล้าการันตีอะไรเยอะแยะลองดูแล้วครับได้ครับก็พวกเราสองคนนะครับก็ขอฝากซีรีส์เรื่องฉันคอยเธอด้วยนะครับก็สนุกแน่นอนครับเรื่องก็ดําเนินไปเรื่อยๆแล้วก็มีทั้งคอมเมดี้มีดราม่ามีเซ็กซี่มีสนุกมากมายครับผม ตติาก็เราติดตามพวกเราด้วยนะคะรับฝากสนะะับสนุนพวกเราด้วยเพเราะว่าพวกเราตั้งใจกันมากเลยนะครับอยากให้แฟน,นได้ความสุขจากเรื่องนี้แล้วก็ได้รับชมซีรีส์ที่มีคามมาุณภาพครับผม and you please support I promise I will come back Every actor so talented shout out to my team everyone so talented and so good 记得支持我们哦谢谢大家爱你们 and you I f e e l so passion and I so love guys สัโตพร้อมอีกแล้วใช่ไหมครับใช่ครับอย่ามีคิดแล้วกันนะครับออกเดินทางค้นหาความหมายไปพร้อมๆกับพวกเรานะครับ I promise I will come back ฉันคอยเธอครับสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับ19พฤษภาคมนี้ครับทางช่อง7 HD นะครับ22นาฬิกา45นาทีครับและรับชมย้อนหลังนะครับแล้วก็อันคัดเวอร์ชันได้ที่ VTV เท่านั้นครับ